ตั้งแต่อดีตกาลเชื่อได้ว่าการที่เราจะเลือกซื้อ Mac สักเครื่องหนึ่งนั้น เป็นอะไรที่ตัดสินใจกันนานมาก โดยราคาที่สูงและการใช้งาน รวมถึงสเปคข้างในเครื่อง ก็แตกต่างกันตลอดเวลา ทำให้ผู้ใช้งานอย่างเราปวดหัวปวดกระเป๋าตังค์กันอย่างมาก แต่วันนี้เราจะมาลองเปลี่ยนมุมมองกันใหม่ครับ กับเหตุผลและเรื่องราวที่ผมคิดว่าการเลือกซื้อ Mac สักเครื่องในยุคนี้มันง่ายขึ้นมากครับผม ถ้าจะให้เปิดเผยกันตรงๆแล้ว เหตุผลที่เราคุยกันวันนี้คือเกี่ยวข้องกับ Apple Silicon ครับ หรือ SoC System on Chip นั่นเอง มันคือจุดเปลี่ยนแบบหักโค้งจาก Apple ที่เปิดตัวไปเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาครับ นับตั้งแต่ยุคแรกๆ ที่เปลี่ยนระบบจาก powerpc มาสู่บ้าน Intel และในวันนี้ Apple ก็โบกมือลาจาก Intel มาผลิตของตัวเองภายใต้ชื่อ Apple Silicon ครับผม ในตอนนั้นเนี่ยถือว่าสะเทือนวงการทีเดียว เพราะไหนตอนนั้นเนี่ย Intel จะต้องสู้ศึกกับ AMD แล้ว ยังต้องมาพะวงกับ Apple ที่เตรียมโบกมือลาอีก ไม่ได้ลงลึกไปถึงส่วนแบ่งการตลาดนะครับ แค่มองถึงภาพลักษณ์แล้วก็คงสะเทือนไม่น้อย
The first thing this will do is give the Mac a whole new level of performance.
มาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับ ข้อแตกต่างที่สำคัญเลยระหว่าง Mac ยุคเก่า กับ Mac ยุค SoC นี้ต่างกันอย่างไร ถ้าให้พูดรวมๆนะครับ Mac ยุคเก่าหรือยุค Intel ที่เราจะกล่าวถึงนี้ คือการที่ Apple เนี่ยบรรจงคัดสรรเลือกอะไหล่ข้างในต่างๆ มาประกอบเองภายใต้หลังบ้าน Apple บางชิ้นส่วนเนี่ยก็สั่งประกอบ สั่งปรับเปลี่ยนเองเพื่อให้ลงตัวและเข้ากันได้ดีกับ Mac OS ครับ เพียงแต่ว่าเทคโนโลยีเนี่ยยิ่งผ่านไปอายุขัยของมันก็ยิ่งน้อยลงครับ บางทีซื้อต้นปี ปลายปีก็เก่าแล้ว จากปัจจัยการออกรุ่นใหม่ของซอฟต์แวร์หรือฮาร์ดแวร์ต่างๆนะครับ ทำให้ทุกคนเนี่ยจะเจอปัญหาซื้อ Mac Intel มาใช้ปุ๊บ เครื่องช้าปั๊บ หรือไม่ตอบโจทย์เฉยเลย ทำให้ผู้ใช้งานที่อยากใช้งานยาวๆ จำเป็นต้องกำตังเพื่อซื้อ Mac ที่สเปคแรงขึ้น เกินความจำเป็น จนบางทีก็เจ็บหนักครับ และเพราะอะไรมันถึงไม่ตอบโจทย์สำหรับ Mac Intel ที่ผ่านมา เพราะชิ้นส่วนแต่ละอันมันมาจากคนละที่ครับ ให้เรานึกภาพเวลาประกอบ PC นะครับ เวลาเราเปิดคอมใหม่ขึ้นมา เครื่องมันจะถามหา driver ครับ นั่นคือปัญหาแรกเลย เพราะระบบข้างในเนี่ยมันต้องทำความรู้จักกับฮาร์ดแวร์ต่างๆ ที่เราประกอบขึ้นมา ทำให้การสื่อสารระหว่างฮาร์ดแวร์นี้ มันมีขั้นตอนกั้น และการเดินทางของข้อมูลที่ยาวไกลครับ พอเราเอาระบบ Mac OS ที่เป็นระบบปิดมาสวมครอบเข้าไป แน่นอน โดยพื้นฐานมันเป็นระบบที่เร็วตอบโจทย์การใช้งาน แต่ด้วยฮาร์ดแวร์ที่ตอบสนอง OS ได้ช้า จึงทำให้เกิดปัญหานี้ขึ้นครับ ทีนี้การมาของ Apple Silicon หรือ System on Chip นั้น คือการพลิกประวัติศาสตร์เลย ยกตัวอย่างจากของจริงนะครับ ก็คือ M1 M1 นั้นหากเราเปรียบเทียบกับ PC ประกอบตั้งโต๊ะหรือ laptop ทั่วไปแล้ว ตอนแรกผมก็แทบไม่อยากเชื่อสายตาครับว่าเอาจริงเหรอ มันจะแรงเหรอ เพราะไม่ว่าจะเป็น CPU GPU SSD RAM องค์ประกอบต่างๆ มันโดนยัดมาบนแผ่นแผ่นหนึ่งขนาดเท่าฝ่ามือนั่นเอง แต่จุดที่เรียกได้ว่าน่าลุ้นนะครับ คือการที่ Apple เนี่ยคุมการผลิตเองทุกขั้นตอน ทำให้ฮาร์ดแวร์ทุกอันที่กล่าวข้างต้นขึ้นมานั้น มันคลอดออกมาจากแม่คนเดียวกันครับ ทีนี้มันรู้จักกันแน่นอน แถมอาศัยอยู่บนแผ่นเดียวกันอีก แน่นอนเวลาการติดต่อสื่อสารระหว่างฮาร์ดแวร์นั้นลดลงอย่างมหาศาลเลยทีเดียวครับ เทคโนโลยีนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับ เราใช้กันมาแล้วนับ 10 ปี ใช่ครับ นั่นก็คือ iphone นั่นเอง มือถือที่ทุกวันนี้เรียกได้ว่าทำได้แทบทุกอย่าง Apple ได้เรียนรู้การใช้งานนี้และนำมาพัฒนาบนระบบ Mac ของตัวเองครับ โดยที่ฮาร์ดแวร์จะพัฒนาอย่างเดียวก็ไม่ได้ ทำให้ซอฟต์แวร์ต้องตามมา และถือเป็นข่าวดีครับที่ผู้พัฒนาต่างๆ ช่วยกันร่วมมือพัฒนาแอปพลิเคชันของตัวเอง ให้ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพเต็มสูบบน Apple Silicon ครับผม ทีนี้การระเบิดของจักรวาลจึงเกิดขึ้นครับ พอ Apple ย้ายฐาน Mac มาบน Apple Silicon เช่น M1 เต็มตัวแล้ว ทำให้วงจรปิด Ecosystem ของ Apple ครบสมบูรณ์ขึ้นมาทันที ไม่ว่าจะเป็น Mac iPhone และ iPad ทั้ง 3 สิ่งนี้นะครับ สร้างขึ้นบนสถาปัตยกรรมเดียวกัน ทำให้มันสื่อสารกันได้อย่างไร้ขอบเขต แบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนครับ และการเลือกซื้อ Mac นั้นก็ง่ายและถูกขึ้นมากครับ หลักการต่อจากวันนี้ไปจะเหมือนเวลาเราเลือกซื้อ iPhone เลยครับผม อายุการใช้งานของ Mac จะยาวนานมากขึ้น เพราะเทคโนโลยีที่ยัดอยู่ข้างใน Mac นั้น Apple เป็นคนคุมเอง ดังนั้นซอฟต์แวร์หรือ OS ต่างๆ ที่จะทยอยออกมาให้เราได้ใช้ แน่นอนว่าเราจะใช้งานมันได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ตั้งแต่เปิดกล่องกดปุ่มเปิดเครื่องเลยทีเดียวครับ ปัญหาการเลือกซื้อ Mac ในทุกวันนี้เลยลดลงมาเหลือแค่ จะใช้งานรูปแบบไหนเท่านั้นเอง เช่น ไม่ได้เดินทางไปไหน ทำงานอยู่ออฟฟิศหรือบ้านก็ไป imac หรือ Mac Studio จะเดินทางบ่อย ชีพจรลงเท้าก็ลุยไป macbook หรือ Mac mini ครับ มันง่ายแค่นี้เลย เพราะนอกเหนือจากฮาร์ดแวร์ที่ถูกยัดเข้าไว้ด้วยกันแล้ว Apple ยังใส่ระบบ AI ที่ช่วยเราประมวลผลการใช้งาน และเรียนรู้ User อย่างเราครับ ให้การใช้งานเข้ามือเต็มประสิทธิภาพยิ่งขึ้น รวมถึงสายตัดต่อวิดีโอก็ยิ่งได้ใจเข้าไปใหญ่นะครับ เพราะเขาใส่ H.264 encoder เข้ามาให้ด้วยในตัวเครื่องเลย จุดนี้เนี่ยถือว่าได้ใจไปเต็มๆครับ ในอดีตเวลาเรากด Playback Preview ไฟล์วิดีโอนะครับ ในตัวเครื่องหรือบนแอปตัดต่อเช่น Premiere Pro หรือ Final Cut เราจะเจอปัญหากระตุกใช่ไหมครับ ปัญหานี้หมดไปแล้วครับในปัจจุบันนี้ ให้เราคิดประมาณว่าตัว encoder นี้เปรียบเสมือนล่ามครับ ที่จะแปลข้อมูลวิดีโอแบบ Real Time ให้ตัวเครื่อง Mac นั้น ใช้งานอ่านหรือตัดต่อวิดีโอได้อย่างลื่นไหลครับผม แถมมันก็ประหยัดพลังงานมากขึ้นด้วย เช่น MacBook Pro M1 Pro ที่ผมใช้อยู่นี้ เสียบสายชาร์จครั้งเดียวแบตเต็ม 100% ผมแทบไม่ต้องกังวลเลยเรื่องแบตหมดครับ เวลาออกไปทำงานนอกบ้านแบตอึดมากๆ แถมเรื่องความร้อนก็แทบไม่มีเลยครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ หลายท่านอาจจะแปลกใจกับจำนวนคอ CPU หรือ GPU นะครับสำหรับบน Mac M รุ่นต่างๆ ขออย่าเพิ่งตกใจไปครับ ถึงแม้เขาจะให้มาน้อย แต่ให้คิดเสมือนว่าเป็นจำนวนที่ Apple นั้นวิเคราะห์มาแล้ว ว่าลงตัวเหมาะกับการใช้งาน เป็นมาตรฐานใหม่ที่เราไปอิงกับฝั่ง Windows PC ไม่ได้เลยครับ แค่ Base Model ตัวพื้นฐานตอนนี้ ผมว่าก็ใช้งานได้ยาวๆเลยครับ เอาตังไปใส่ตรง SSD ผมว่าก็อยู่ตัวสบายๆแล้วครับผม เป็นไงครับ ข้อมูลอาจจะเยอะนิดนึงนะครับ แต่รวมๆแล้วเนี่ย ผมอยากให้ทุกคนทำความเข้าใจว่า Mac ในยุคนี้ ผมคิดว่ามันเป็น the best version ที่ Mac ควรจะเป็นมานานแล้วครับ เชื่อได้เลยว่ามันจะทำให้คุณพึงพอใจแน่นอน ไม่ว่าคุณจะกำตังซื้อรุ่นไหนมาครับ ใครมีความคิดเห็นยังไง ลองมาแลกเปลี่ยนกันนะครับผม